สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอลาวพัฒนานะครับลาวพัฒนาของวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับสำหรับลาวพัฒนานี้ก็จะมีทุกๆวันนะครับมีทุกๆวันนะครับออกเวลาโอ้ไม่ใช่มีทุกวัน <laughs> พูดผิดมีเฉพาะวันจันทร์พุธศุกร์นะครับลาวพัฒนานะจันทร์พุธศุกร์นะครับเวลาสองทุ่มถึงสองทุ่มครึ่งนะครับออกผลนะทุกวันทุกวันเราก็จะได้ทราบได้เฮกันแล้วนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านทุกท่านได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับอ่าขอขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับท่านใดที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดถูกใจด้วยนะใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยใครที่กดติดตามแล้วก็กดฝากกด ถูกใจกดไลค์กดแชร์ครับประมาณนี้นะครับ ครับ ขอขอบพระคุณนะครับอ่ะเราก็มาชมกันเลยนะครับว่าวันนี้มีอะไรบ้างมาฝากทุกทุกท่านนะครับเพื่อแทนคำขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับอ่า เขียนผิดละลาวพัฒนาว่างั้น อ่า เจ็ดแปดเก้านะครับหนึ่งแปดแปดหนึ่งสองแปดแปดสองสามแปดแปดสามสี่แปดแปดสี่ห้าแปดแปดห้านะครับส่วนเก้านะครับ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งสองเก้าเก้าสองสามเก้าเก้าสามสี่เก้าเก้าสี่ห้าเก้าเก้าห้านะครับตัวรองคือเจ็ดนะครับ รองนะครับ ส่วนเด่นสุดน่าจะเน้นที่แปดกับเก้านะครับ แปด กับเก้าครับ วิ่งลูดนะครับวิ่งลูดนะ วิ่งลูดนะครับ ครับลาวพัฒนานะครับออกเฉพาะนะครับออกเฉพาะฟังดีๆนะครับ ออกเฉพาะวัน วัน จันทร์พุธศุกร์นะครับลาวพัฒนานะเด่นเจ็ดแปดเก้านะครับเด่นเจ็ดแปดเก้าตัวรองคือเจ็ดนะครับ อ่าใครไม่มั่นใจในคู่เจาะก็รูดแปดกับเก้าเลยนะครับ อ่าเน้นทางไหนคราวนี้เน้นทางท้ายนะ อ่าเน้นทางท้ายนะครับทางนี้นะ อ่าเน้นทางท้ายนะครับ เน้นทางท้ายอ่าทางนี้นะครับส่วนทางนี้ก็คือตัวรองนะครับทางนี้คือตัวรองนะ นะครับตามนี้เลย ลาวพัฒนานะครับลาวพัฒนา ครับตามนี้นะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับขอให้ทุกท่านดวงดีโชคดีนะเฮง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 นะครับแนวทางก็ตามนี้นะครับ ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ